อ้าว
เนี่ยสวนจบเลย
ดิทึมการ์เด้นแบ็ก
สวนจบ มีทึมกัน
จบนะ
จบดิจบจบ กูจะสอน
เหลอเหลอ
วิธีกดเล่น ไป
โหดขนาดนั้นครับ
กดเย็นกระจอกไปแล้วพี่
แต่ตอนนี้กูปิง
เดี๋ยวนี้ เป็น ไอเย็นทำให้เราชนะแน่นอน
หนึ่งร้อย ลากแดงแล้ว
อืม
ลากแดงแล้วเพื่อน การการมันปิด
ฝากและชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วชิบหายโดนปิดโดนปิด
การ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย ว้า แย่แย่แย่
เฮียแล้วมันจะเข้าแดง
เฮ้ยแดงผมแดงผม
ก็ก็
แดงก่อนแดงก่อนแดงแดงแดง โอ้มันไม่เข้าอ่ะ เราเข้าแดงมันอยู่
ได้ปะ
กลางมันไม่ได้ โดนไอ้ปิดด้วยด้วยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ no มีฮิว มีฮิวมีฮิวขอเลย
เฮ้ยเน็ตกูแบบปิงมาก
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวสี่ค่อยแก๊ง
เดี๋ยวกู ต้องจบแล้วปิง
กลางบวกได้กลางกลางล่อไฟได้นะ ล่อไฟได้ล่อไฟได้
เฮ้ยไว
ไม่ได้ดวงอยู่ สาม ถอยแล้วบินแล้วบินแล้ว
มามากูมาเจอแล้ว
เอาหลังเอาหลังเอาหลังได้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 ล่างมาล่างมา
ไอ้ดวงหมดหมดแล้วหมดแล้ว
ตอนอยู่ ตอนอยู่
โอ
ไม่ได้นะได้
้ เดียว
เออไม่เลเตอร์แม่งกันกู
อือ ไวโอมาไวโอมาถอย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 ก่อนถอยก่อนดวงบินแล้ว
งั้นกูได้ละเฮีย อือหือ
อ้าย
โอ้โห skill สองโดนนั่นน่ะ
แม่งฟิกเกอร์ขี้
จะได้อะไรอ๋อ
เออ
เฮ้ยตายเฮ้ยทำไมเทียวตายสองวะอ้าวเปอร์
สุ่มเสี่ยงมาก มัน
อะไรนะ
แหก
สุ่มเสี่ยงมาก
เปอร์
เรื่อง
กู
แหก
อ๋อ ความหิวไม่เคยปราณีใคร
เฮียแต่กูปิงมากเลย
ปากดีเฉย
ตางหิวไม่ไม่ใช่แดดหิว บน safe safe หน่อยนะเพื่อน ไม่ได้ขึ้นว่ะ ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยปิงอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นล่างเย็นกัน ยังไม่สี่นะ สี่แล้วมามามา ไวโอเคียว
วีโอวีโอไม่มีฟิกแต่มีเคียวเอ้ยเออใช่ละ
เคียวยัง
อืม เอาว่าในป้อมมา
ยังไอ้สัส
ไม่ได้วะนี่
เคียวมันยังมีอยู่
ไม่เอาอ่ะอารัมไม่คุ้ม
ถอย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 เปรี้ยวเฉยเปรี้ยวเฉย
เอาในเอาในป้อมน่าจะยากกันรับแม่งล็อก
เฮ้ยเฮ้ยใจะเย็น
ขู่ขู่
มึงได้ยินในกรอบปะ
โซนมังกรเนี่ย
อากาศมึงได้ยินกรอบปะ
ได้ยินได้ยิน
เออ
ล็อกล็อกล็อกมีฮิวมีฮิวมีฮิวบวกได้โอ้โหสองล็อกเลยทุเรศไอ้เหี้ย โคตรทุเรศ โอ้โห
กูก็ไม่กล้ายิงไงสัส
ไม่ กะกูไม่ต้องกระดิกแล้วอ่ะปล่อยจอย เหมือนนัดกันมากูบอกเลยที่สองตัวนี้มาด้วยกันแน่ๆ
ข้างล่างป้อมล่าง
ดีไม่จับพร้อมกัน
อืม
ถ้าเป็นพี่เนมกับพี่อยู่อะจับพร้อมกันละ
เออดิ โอ้โหกูเห็นบ่อยมากเลยเคียเลเตอร์อารามเจ้าของกันเนี่ย ระวังระวังระวังโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รอด
ไวโอ
มีโอ้ยรอดเฉยเอ้า
กูเติมมึงไปได้เลย
ไม่ได้วะ แม่งมีเคียวทั้งคู่ ขึ้นบนนะขึ้นบนนะ
ด้วงมีเคียวอยู่
อืมเคียวหมดเลยตอนนี้ยังเคียวอยู่หมดเลย
เคียวไม่ครบก็คือไวโอ
ใช่ ตัวเดียว
เดี๋ยวไวโอต้องโดนกูแต่
อะไรไม่มีจับอะไรไม่มีจับ
มันไม่มีจับ
เอามันดิเอาดิ ได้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 
กำลังไป
มีฮิวต่ออืม
ได้กลางว่ะเอ้ยไม่มีคีบว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก่อทีหนึ่ง
บนโดนแก๊งเชี่ย
อลิเตอร์ไม่มีจับอลิเตอร์ไม่มีจับ
อเลเตอร์ไม่มีจับแล้ว
อืม
เฮ้ย
เคลียร์กลางแล้ว
อืม
มันน่าจะมาเอามังกร แล้วก็จะมาเอากูต่อหรือไม่ก็เอากูก่อนแล้วก็ไปเอามังกร
จริงน่าช่วยบนนะเนี่ย
ไม่เอาเร็วจังวะอ๋อมีด้วงด้วงอยู่ล่างด้วงอยู่ล่าง
ระวังนะอยู่บนนะ
ด้วงอยู่ล่างพี่มันเอาเร็วมากเลย
เฮ้ยกูลืมดูของชิบหายออกบัฟทีมเฉยสัตว์ อ่า
บัฟทีมก็ดีพี่บัฟทีมก็ดีอยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสเต็ปการหนีนะเรา
จับสองจับจับอยู่ล่างสอง
สุดยอดจริง
จับอยู่ล่างสองเลยอ่ะยังมีมีจับแล้ว
นี่ต้องปล่อยป้อมล่างแล้วผมว่า
ๆกูกลับกูกลับนะ
จับผมแล้วจับผมแล้วจับกูแล้วจับกูแล้วโอ้โหจับ สองจับสองจับแล้วสองจับแล้วสวนได้สวนได้สวนได้เข้าหน่อย
โอ้ ย
ได้วะ ถอยดีกว่าครับ
กูโดนก่อนอ่ะถ้ากูไม่โดนเมื่อกี้กูน่าจะไปได้
อืม เออ เชี่ยบนเสียด้วยที่ผ่านแล้ว
อีกสี่วิอีกสี่วิ
มีอันตีนะมีอันตีนะ เย็นไว้ โอ้โห
จับกูอีกทีนึงนะ
กำลังไปกำลังไปกำลัง
โอ้ย
เล่นยาก มีฮิวเอาได้เอาได้เอาได้
โอ้ย
เออถอยถอยถอยเดี๋ยว ต้องเลี้ยงมึงแล้วแมนไม่ได้ละ
อืม
ว้าว
กูกินไม่เยอะหรอกกัน
อืมครับ
โอ้ยเป็นอะไรกับล่างไว้สัส
นั่น กินไม่เยอะกินไม่เยอะ กินกระสุนปืนไหมน้องสัตว์
<laughs> โอ้ย
แม่งเดินกิ้งไล่กูเลยชิบหาย
กูไม่กล้า ยืนเลยสัส กลัวด้วงเงี้ย
อืม แล้วโอทำไมมันแรงอย่างวะตอนนี้
เฮ้ยไวโอไม่มีเกียวนี่
เพราะมันเก็บไปสี่
เดี๋ยวนี้คือไวโอคิก่อนมันแรงกว่าไวโอเจาะเกาะก่อนเหรอวะ
ไม่รู้เห็นเขาออกคีย์กันนะ
โดนให้ตีไปเลย โอ้ถอยเดี๋ยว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 ถอย ไหวไหม โอ้เหี้ย
ฟลอเรนติโน
จับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้ว มันเข้าป่ามันเข้าป่าเราสองตัว
กลางได้ปะก่อ
พี่ผมผมเติมผมลงไปบนดีกว่า
โอ้ไม่ทันไม่ทันได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะยื้อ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 
ได้กลางได้กลางอยู่
ได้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 ด้วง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 ลงได้แล้วเออสวย บนนะครับ กำลังไปเติมกลาง
มึงเน่อ พ่นนะครับ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเครื่องกูกระตุกยังวะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่อยู่นะ
หายชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้นะจุดจุดนี้
น่า
ดูมันยิงสิ
คือถ้ามันล็อกธรรมดาไม่เป็นไร
นี่
แต่แม่งล็อกแล้วมีไวโอมาเสริมเนี่ยตายห่าเลย
อืม
เฮ้ยได้นะได้นะได้นะ
เย็นไว้เย็นไว้กำลังกลับมาเติมเลือดอยู่ อู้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 ยังไงยังไง
เฮีย ทีเดียวมี ถ้าแรดเอาต่อผมอาจจะไหลได้อยู่อะ
อืม <clears throat> ไอ้ยกูว่าไหวอยู่เว้ย
เฮียมันแตกยังวะ
โอ้โห ยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บได้อยู่
ฟ้าฟ้าฟ้าน่าจะโดนละ
กันกลางก่อนดีกว่าวะ
กลาง
อืม โดนอยู่เลย
ดวงก็ฟาร์มสบายแล้วน่ะ โดนเบียดปากด้วย
เฮ้ยเงินมันไหลเลยดิ แล้วตาเนี้ยแม่งเข้าทียังไงก็หายชุดเดียว
เราเลี้ยงไวโอด้วยเหรอ
โอ้โหแรดแรดกูเจ็บมากรับแรดหน่อย อ๋อปล่อยกลางแล้วไม่ได้แล้ว กันไม่ทัน
ได้ได้ได้ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ก็
บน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 ยับเยิน
เฮ้ย
อืมกูไม่กล้าเดินเลย
เล่นป้อมล่างสักคนไหม
เนียนล่างไม่ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้กันได้อยู่เมียนติ ไม่เป็นไรต้องแยกไปก่อนอย่างน้อยขอตังค์ก่อน มันไปเล่นล่างนะระวังนะในป่านะ
เอ้ยเอ้ย จับยังวะ
ยังยังยังอยู่ในพุ่มระวัง
เฮียจับสองเล่นโคตรยากเลยไอ้
โอ้โ
โอ
สัตว์
ห้
ยอย่าเพิ่งใจเย็นเฮ้ยมันจับพลาดมันจับพลาด
ไม่มันถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้ว
ไอ้กอเข้า
ได้ไหม
เข้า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 
ระวังด้วงบินแล้ว อารัมจับไปแล้วนะอารัมจับไปแล้วนะอาเลเตอร์ยังนะ ในป่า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 
เติมอยู่กอ
มีฮิวนะโอ้โห
เฮ้ยทีเดียว
สวยได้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  แมนดี
สวยจัด
หมด มันซื้อเกิดมันซื้อเกิด
กูเปิดไฟไอ้สัตว์ดิ
กูได้ตัวเดียว
เอ้ยเดี๋ยว
นี่ เอาฟ้าเลยเอาฟ้าเลยดีกว่าด้วงตัดอ่ะ เอาฟ้าได้เอาฟ้าเลย ด้วงเอามังกรอยู่ ด้วงจะลอยมังกรละ
อืม แมนมึงจะไม่มาเอาฟ้าจริงดิ ให้กูเอาเนี่ย
ครับ
กูเอาไปทำไมฮัลโหล
เอาไปเถอะ
เฮ้ยแล้วแล้ว
อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิใจเย็นกัน
โอ้โห มังกรได้เหรอ
มังกรเลยมังกรเลย
ได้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 
มังกรเอาล่าง
ระวัง
เรียบแล้ว ไอ้สัส
มันมันเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้น
เอาให้มันแหละกูว่า
อืม สบายเลยเอ้ยเหี้ยนี่ชอบล็อกกู
ชกไปก่อนชกไปก่อนต่อไปก่อนต่อไปก่อน
เฮ้ยโถมได้นั้นอ่ะ
ไม่โดน
คือโถมมาโถมได้แต่กลัวดวงซ้อนอะดิไม่กล้าเข้าตรง
มันไม่มีลิกเตอร์นะได้เปรียบเชิงปริมาณ
รอรอฟอเรน
เตอร์อยู่บน
คน
เดินเปิดป่า
ฟอเรนกูปิดไม้เรา
กูว่าแล้ว
เฮ้ยได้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 มันอยู่บนแล้วแมปเลย
เฮ้ยคือเน็ตกูแบบ
ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตกมา
ไม่ทันไม่ทัน
โทษครับโทษโทษ
จริงมัน มันอยู่สองคนนั่นน่ะมันจับคนนึงแล้วก็โถมไปโอได้
ระวังระวัง โอ้ยเยอะสามสี่สี่สี่ถอย ไม่เล่นไม่
โอ้
You have been defeated.
เออได้ด้วง
An enemy has been defeated.
ดวงมันจะได้เกิดอยู่แล้ว อีกนิดเดียวเอง
เอ้ย
ลองกดเกิดไปสองรอบแล้วไบโอยังไบโอเดี๋ยว
ลิกเตอร์
กดตบ
อีกนิดนึงจะมีอันตีละโอ้ทันปะวะโอ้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 
มันจะออกขอบเขต
เสียกูเสียฮิวฟรีไม่น่า เชื่อไวโอมันแรงน่าเกลียดกันนะ
อืม
มันจับกู
ไบโอไบโอกดเกิดแล้วไบโอกดเกิดแล้ว
ระวังแมนโอ้โหสองตัว
จบนี่กูรีเกมก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว
อืม โอ้แต่เลทเลท <coughs> แต่เลทเราก็ขึ้นมันยากอยู่ดีอะ ติดเหนือเดี๋ยวนี้ที่ผ่าน
มันเอาเคด้าแล้ว อ่ากูแตกดีรอเฮียอะไรล่ะ
ฝันดีครับ
มันเอาเคด้าแล้วนะ
ใครถือวะ โอเค เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตีขอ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 ปั๊ม
ผมเกิดผมผมมีกดเกิดแต่ผมไม่กดหรอก
กูจะปั๊มไอ้นี้อยู่ ชิบหาย
กูขอโทษ
โดดเอาก็ได้
กูก็จะกูก็ไม่รู้ว่าจะหยุดดาวกระจายกูยังไง
เฮ้ยแต่กี้ไบโอไม่ได้กดเกิดนี่หว่า เป็นอเลเตอร์กดเกิดอเลเตอร์กดเกิด
มันไม่ตาย ไวโอไม่ได้คนเหินมันไม่ตาย ชิบหาย
โอ้โห
โอ้ย เนียนตีแล้ว
เนี่ยเข้าโคตรยากเลย
รับคีบล่างเลยนะรับคีบล่างเลยนะ
อ่ะเราต้องสวนให้ได้
สองบัฟที่น่าเกลียดที่สุดว่ะท้ายเกม แล้วแล้วแล้วสองตัวล็อกอยู่บนสองตัวล็อกอยู่บนมาล็อกแล้ว
กำลังไป
ล็อกแล้วอารามล็อกไปแล้วหนึ่ง ให้มันล็อกกูอยู่
มีคนเนียนล่างมีคนเนียนล่าง
อารามล็อกไปแล้วนะ
เออเออเอาแม่งนะ
รับล่างคนหนึ่ง มีฮิวมีฮิวมีฮิว
มีคนเนียนล่างมีคนเนียนล่าง
ทั้งกลางทั้งล่างเลยระวัง
ดวงเสียเกิดดวงเสียเกิด ไม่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 
อึบอยู่อึบอยู่
ปึ๊บ
โอ้โหมึงวิ่งทำไมทางนู้น กูสาววิ่งไปฮิวไอ้ที่ผาย กูวิ่งฉีกวิ่งจาก วิ่งลงล่างก็รอดแล้ว มึงเห็นกูเลย
เอ้ย เฮ้ยเหี้ยมันล็อกกูอะ อุ้ย
แตกสามไปเลย
อืมอาราแม่งเล่นดีมาก
ล็อกไปแล้วล็อกแล้วหนึ่ง ไม่มีฮิวด้วย ล็อกแล้วสอง เอาลิกเตอร์ดิเออเกิดนะเกิดนะลิกเตอร์เกิดนะ สวย
โอ้ยสวยนะครับจังหวะนี้
อ้าว
เนี่ยสวนจบเลย
ดิทึมการ์เด้นแบ็ก
สวนจบ มีถึงกัน
จบได้
จบดิจบจบ
จบได้จบได้เมียนติ
เออ
ไปจัดการบ้านอ่ะ
แดดกันทันมั้ยทัน
ไปจัดการบ้านอ่ะ
แดดกันทันสบาย
ไอ้กอไปไหนแล้ว การเมียนตีใช่
วิ ไหวปะเนี่ยเอ้าเอ้าอะไรเนี่ย
เปิดแล้ว
ไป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 
จบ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 
เออเออตีตี คีบเข้าดิเออ
มีฮิวมีฮิวมีฮิวยังไงก็จบ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเหี้ย